วันนี้เอวาท้าทีม MyMateNate มาใช้ชีวิตปิดตา1วัน โดยที่ทุกคนจะต้องแข่งกันทำภารกิจสุดโหดต่างๆขณะที่ปิดตาอยู่ โดยที่ใครที่เป็นผู้แพ้ในแต่ละด่านจะถูกตัดออก จะสนุกและมันแค่ไหน แต่ก่อนดูอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava ให้ถึง3ล้าน sub ใครก็ขอให้พรทุกอย่างที่ขอเป็นจริง และเราดูในวาทัวร์ปลายปีนี้นะคะ วันนี้เอวาท้าทีม MyMateNate มาใช้ชีวิตปิดตา1วัน ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
ปิดตาเลย
ไอ้บิดดี้ ไม่จับไม่ปิดจับปิด
เอาปิด
นี่กี่นิ้ว
สอง
รู้ได้ไง
ใครตบ
ไอ้เน็ต
ไม่ใช่
ใครตบวะ
ด่านแรกเข็มทิศมรณะ แต่ละคนจะมีลูกโป่งผูกติดกับตัวเองหนึ่งลูก ทุกคนจะต้องกระโดดข้ามเข็มทิศมรณะที่จะหมุนอย่างรวดเร็วใครที่ทำลูกโป่งแตกก่อนคนนั้นแพ้ ตอนนี้นะคะ ทุกคนได้ยืนปิดตาอยู่บนเข็มทิศมรณะแล้วนะคะ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้แพ้นะคะ ทุกคนพร้อมไหม อย่าลืมตั้งใจฟังและกระโดด1 2 3ไป กระโดด วุ่นวายที่สุดเลยอะเลย พี่เอ็มตกรอบคนแรกไปต่อ ตั้งใจฟังดีๆใช้สมาธิแบบพี่เพียว สนุกอ่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคนเพราะดูคลิปสุกๆแบบนี้
君の虜にな
เหลืออีก1 นาทีรอบนี้จะเร็วที่สุดไป มีคนตกรอบแล้วมาดูกันค่ะว่าผู้ที่ตกรอบใน1วันปิดตาของเราคนแรกคือใคร ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม แล้วรอบนี้นะคะมีผู้ที่แพ้ทั้งหมดนะคะกับรอบแรกคือพี่เพียวพี่นายและพี่เอ็มค่ะ ยินดีกับผู้ชนะคนอื่นด้วยเก่งมากเลยนะคะ แต่นี้เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมเอาแรงกว่านี้ไหมมีแรงกว่านี้ด้วยนะ
แรงกว่านี้ก็ไม่ไหว
จูนเป็นยังไงบ้างอุ้ยจูนเก่งมากจูนยังอยู่ต่อ
โอ้โหโคตรยากแค่หลบก็ยากแล้วแล้วเหงื่อออกแล้วจูนเพิ่งไปโกนขนมาเมื่อวานแม่งคันมาก
ก็คือตอนนี้คันมากใช่ไหม
แบบ
จะบอกว่าจูนเรามีเคล็ดลับมาแนะนำ
อะไร
คือเราอะไปเลเซอร์ขนที่กังนัมคลินิกตลอดแล้วเขาจะดูแลผิวเราดีมากก็คือไม่เจ็บเลย
จริง
ไม่เจ็บแล้วก็
ไม่คันด้วยใช่ปะ
ไม่คันเพราะเวลาจูนโกนใช่ไหมขนที่มันขึ้นมามันจะเป็นตอแล้วมันจะระคายเคืองผิวมันเป็นการเปิดชั้นผิวด้วยแล้วมันก็ทำให้แบบผิวจูนคันเพราะฉะนั้นพอจบคลิปนี้แล้วเราพาจูนไปเลยใช่แล้วเราจ่ายให้จูนหมดเลยด้วย แล้วบอกเลยว่าจูนจะไม่คันขาอีกขาจูนนะคะจะใสเนียนไม่มีขนอีกแล้วก็ไม่ต้องโกนไม่ต้องพึ่งมีดโกนอีกเลยแล้วออกถึงแบบทั้งรากทั้งตอนะคะออกหมดเลยแล้วก็ไม่ขึ้นอีกเป็นแบบตลอดชีวิตเลย
ดีใจขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะจูนก็ยินดีด้วยกับผู้ชนะไม่น่าเชื่อว่าจูนจะผ่านด่านแรกเพราะเอวาเล่นก็อาจจะไม่ผ่านนะคะและขอบคุณกังนัมคลินิกด้วยนะคะที่สนับสนุนช่อง Sunflowava ในวันนี้นะคะแล้วก็ที่จะพาจูนไปเลเซอร์ขนได้ด้วย และที่สำคัญกังนัมคลินิกเขามีแจกเลเซอร์รักแร้ฟรี1ครั้งมูลค่า699 บาทเพียงแค่ add ไลน์ @กังนัมคลินิกก็สามารถใช้บริการได้ที่กังนัมคลินิกทั้ง38 สาขาทั่วประเทศเลยนะ และนี่ก็คือ3ผู้โชคร้ายนะคะที่ตกรอบแรกของเรานะคะเรามีเกมมาให้เล่นเพื่อจะดูว่าใครจะเป็นผู้ที่โดนตัดออกในรอบแรกเลยนะคะกับเกมโอแปลกประหลาดนะคะก็คือถ้าเกิดว่าสีไหนที่แปลกสีนั้นคือสีที่ออกโอ้นาย ออก พี่นายออก
เอา
อะไรเนี่ยพี่นายจะช่องโค้ชนายไม่น่าเชื่อเพราะพี่นายอาจจะเป็นตัวตึงตลอดแต่ไม่เป็นไรรอบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องดวงอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวเรามาเล่นเกมต่อไปนะคะ
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะจัดการที่เหลือให้ดู
พี่นายนะคะออกไปคนแรกของเกมเราค่ะ กติกาของเกมกรงเลโก้มรณะนะคะก็คือห้ามทำกรงเลโก้ของเรานะคะตกพื้นหรือว่าเอนลงไปนะคะแล้วก็ใครที่ขอตัวออกก่อนคนนั้นจะเป็นผู้แพ้นะคะพร้อมไหมคะทุกคน
พร้อม
ไม่พร้อม
ทุกคนมีวิธีจัดการกับความกลัวไม่เหมือนกันอันนี้นั่งหดตัวเป็นเด็กน่าสงสารนะคะอันนี้เป็นแบบเรียกว่าอามาจิโร่อะที่มันจะมีกระดองปีกอันนี้นั่งสวดมนต์นะคะหวังว่าสัตว์จะ โอ้ my god ทุกตัวที่มาไม่เป็นอันตรายไม่มีพิษนะคะ
อย่าจับอย่าจับ
ในความวุ่นวายนั้น
ใครไม่ไหวยกมือยอมแพ้
กูหนีไม่ได้ด้วยนี่ล็อกกูไว้
กู
อดทน อดทนแล้วเราจะผ่านไปได้เราต้องเชื่อมั่นว่าเราทำได้
มันคืองู มันคืองู
อันนี้คืออะไรคะไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหว
เรามีผู้แพ้แล้วนะคะ2คนคือพี่เอ็มกับพี่ซับที่ไม่ไหวค่ะเปิดตาดูได้หนึ่งสอง
โอ้โห มันเลิกเลย
พี่ชาร์ปคือกลัวงูที่สุดในชีวิตคือกลัวงูมากตอนนี้นะคะพี่ชาร์ปและพี่เอ็มออกไปแล้วแล้วก็จะมีอีกคนนึงนะคะเพื่อมาโอนแล้วออกว่าเขาจะตกรอบรอบนี้เลเวล2นะคะทุกคนนอนค่ะ เลเวล2นอนกับพื้นค่ะนอน
โอ้โห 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 อะไรวะ มันมีขา
ว้าว โอ้โห เหมือนชอบไม่ไปไหนเลย
อะไรอะไรอะไร
ตัวไปแล้ว
ไม่ใช่เอาตรงนี้
ทุกคนจะต้องทนเป็นเวลา3นาทีนะคะถ้าทนไหวจะผ่านด่านนี้
ไปไป ไป ไป
ใครพร้อมจะไปตัวต่อไป ครบ3นาทีแล้วคุณคือผู้รอดชีวิตพร้อมสำหรับด่านต่อไปหรือยัง นี่นะคะคือผู้แพ้ของเลเวล2ของเรานะคะพร้อมไหม
จูนจะอยู่รอดเพราะจูนจะไปกลางน้ำ
ทำเพื่อกลางน้ำ
พี่เรื่องโอน้อยออกเนี่ย
แพ้ตลอดใช่ปะ
แพ้ตลอด
โอน้อยออก พี่เอ็ม
อ้าว
เย้ พี่เอ็มทุ่มเทสุดๆนะเอาชนะความกลัวเป็นไรนะคะพี่เอ็มเดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะคะ
ไม่เป็นไรเมื่อกี้กอดแขนพี่ชาร์ปแขนแทบขาด
ยินดีกับจูนและพี่ชาร์ปที่คุณได้ไปถึงเลเวล3ปิดตาได้ค่ะแล้วจะไปดูเกมต่อไปกัน เลเวล3เกมต่อไปนะคะคือบ่อน้ำมรณะซึ่งทุกคนจะต้องเอาเท้าหย่อนลงไปในนั้นนะคะเป็นเวลา2นาทีนะคะแล้วเอวันมีเครื่องนี่วัดเสียงกรี๊ดนะคะหรือเดซิเบลใครที่กรี๊ดดังที่สุดนะคะคนนั้นตกรอบไปนะคะพร้อมไหมคะทุกคน พร้อมแล้วเอาสัตว์มาเลยค่ะ ยังอย่าจูนลองวัดเสียงกรี๊ดดังที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้1 2 3
ดังสุดแพ้เหรอ
จูนดังสุดแพ้นะ
เอาเหรอ
เอาสัตว์เข้ามาได้เลยค่ะ
มัน ที่จูนไปโกนขนมาแล้วเราคือมันไม่กล้าเกาอ่ะเพราะว่ากลัวจับโดนน้องอ่ะ
จูนไม่ต้องห่วงเลยเมื่อกี้นี้เกิดอาการคันขึ้นใช่ไหมเพราะว่าหนอนต่างๆใช่ไหมไม่ต้องห่วงเพราะพอจบคลิปเราจะพาจูนไปกังหนำแล้วซื้อคอให้จูนเลยด้วยเพื่อการทุ่มเทในวันนี้นะคะเอวาจะจัดสายเปย์ซื้อให้เพื่อนรักเลย
ถึงจูนจะแพ้ก็ได้ใช่ปะ
ได้แน่
โอเคเย้
จูนใช้ความกลัวได้ เมื่อกี้นี้นะคะวัดของจูนนะคะสิ่งเดซิเบลอยู่ที่105นะคะมาดูกันว่าใครจะสูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้ไหม คนต่อไปพี่ชาร์ปพี่ชาร์ปอันเนี้ยคือสิ่งสวยงามบนโลกใบนี้มันคือปลาทอง
อ๋อเหมือนแบบอะไรนะสปาเท้า
พี่ชาร์ปเป็นเล็บขบใช่ไหม
ใช่เป็นเล็บขบ
ปลาพวกนั้นมันจะกัดเล็บที่ตายออกไปให้
เฮ้ย
ไม่ต้องไปทำ
ดีเลยอ่ะ
พี่ชาร์ปพร้อมไหม
พร้อมครับ
1 2 3
โอ้ยพี่มันจะกินเล็บขบผมจะกะลีก็จะกะลีเสียวก็เสียวโอ้ยพอแล้วโอ้ยไม่โอ้มันคาอยู่ตรงนิ้ว โอ้ยจะอ้วก
โอเคเหลืออีก10 วินาที
ตีนวิ่งหงิกอย่างนี้แล้ว
9 8
กูนับชาติเลยนะ
6 5 3 2 1หมดเวลา พี่ชาร์ปอยู่มากสุดอยู่ที่121นะคะอุ้ยพี่ชาร์ปแพ้จูนเลยนะเนี่ย สงสารก็สงสารนะเราต้องพาคีพาทีมไปเที่ยวอีกแล้วแหละต้องเปย์เขาหน่อยนะคะทุ่มเทขนาดนี้ พบเจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณ mymatenate คุณพร้อมไหมคะที่จะเอาชนะความกลัวแบบปิดตา เวลา2 นาทีค่ะ คนนี้ไม่ค่อยกลัวอะไรค่ะเอาเยอะๆเลย อันนี้ด้วยความที่พี่เนทไม่กลัวนะคะเราจะต้อง up level นิดนึงเพื่อที่จะได้แฟร์กับคนอื่น
มันเหมือนมันกัดเท้า มันกัดไหม
ใกล้แล้ว
พอแล้ว
ใกล้แล้ว5 วิ
พอแล้ว
เหลืออีก2 วิ
พอแล้วพอแล้ว
หมดเวลาเก่งมากความดังของพี่เนทอยู่ที่82เก่งมากค่ะ พร้อมไหมคะพี่เพียวที่ตัวเองจะผ่านด่านนี้ไปได้หรือไม่
ต้องที่หนึ่ง
เรามาเพื่อที่หนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ที่2ที่3เรามาเพื่อ number one เท่านั้นนะคะ
ใช่
พร้อมแล้วใส่ได้เลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอเค
เฮ้ยชิล
ชิลไม่บอกแล้วว่ามันเป็นความรักมันเป็นสปาเท้า
ดินเหรอ อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยมันขยับ เจะกระดิวเอ้า โอ้
ความรู้สึกตอนนี้เหมือนได้ผ่อนคลายจิตใจไหมคะ
ไม่ มันเข้าซอกตีนมันเข้าซอกตีน
8 วินาที6 5 4 3 2 1 1 2 3
อิว
พี่เดียวความดังมากสุดอยู่ที่101ค่ะ ตอนนี้นะคะมิสเตอร์บอลได้มานั่งอยู่กับเราแล้วนะคะมาดูกันว่าบอลผู้ไม่เกรงกลัวอะไรเนี่ยจะกลัวสิ่งนี้หรือเปล่าพร้อมไหม เป็นสิ่งที่จูนชอบ มันกำลังให้ความรักกับบอลอยู่นะคะ เงียบมาก บอลสุดมาก 5 4 3 2 1หมดเวลา ตอนนี้นะคะได้ทั้งหมดคือจูน105พี่ชาร์ป121พี่เนท81พี่เพียว101และบอล79เพราะฉะนั้น3คนที่จะต้องมาโอนให้ออกนะคะคือจูนพี่ชาร์ปและพี่เพียวค่ะ ผู้ที่เสี่ยงการตกรอบเลเวล3ของเรานะคะอยู่ตรงนี้แล้วพร้อมไหมคะทุกคนที่จะโอนให้ออก
พร้อม
โอนายออก โอนายออกผู้ที่ตกรอบคือพี่ชาร์ปพี่ชาร์ปสู้มาถึงขนาดนี้ทำไมต้องออกเร็วจังไม่เป็นไรเก่งมากแล้วนะเลเวล3แล้วนะ
ผ่านหนอนมาได้แล้ว
ใช่สู้กับความกลัวตัวเองได้ทุกอย่างแล้วนะคะเสียใจกับพี่ชาร์ปด้วยคุณเก่งมากวู้และที่เหลือไปเลเวล4กันค่ะ วู้ เลเวล4นะคะกับผู้รอดชีวิตของเราทั้ง4คนนะคะคือเลโก้พิศวงมรณะนะคะคิดชื่อเองเมื่อกี้ชื่อยาวมากมีใครจำชื่อได้บ้างก็คือเกมนี้นะคะจะมีช้อนทั้งหมด4ช้อนซ่อนอยู่นะคะคนสุดท้ายที่เอาช้อนมาให้เอวานะคนนั้นจะถูกตัดออกนะคะพร้อมไหมคะทุกคนพร้อม 1 2 3 ไป
ไปไหนอะ
ไปไหนก็ได้ที่อยากไปจะต้องเอาช้อนมาให้เอวาให้ได้นะคะ
จะเริ่มหายังไงวะเนี่ย
โอเครอดูว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายที่เอาช้อนให้เอวา เริ่มโยนได้นะ
โอ้ย โอ้ย
เอาเจ็บ
จะเริ่มหายังไงวะ
เอา
สุดยอดเลยตอนนี้เหลือ อีกสองคนใครจะเป็นคนสุดท้าย
เป็น
คาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย
โอ้ยมันอยู่ไหนช่วยหน่อย
อยากรู้ว่าอยู่ไหน
บอกมาฝั่งขวาหรือซ้ายเจออยู่ไหนเจออยู่ไหนเจอ
อยู่นี่อยู่นี่
9 นาฬิกา
3นี่ช้อน
ได้ช้อนจากพี่เพียวแล้ว
อ้าว
ก็บอกแล้วไงว่าช้อนมันอยู่นี่
ไอ้
ไม่มีกฎสามารถขโมยได้
ไม่รู้
สามารถขโมยได้จะเอาจากใครก็ได้
ไม่รู้ว่าเพียวถือช้อน
คุยกับใครคะกล้องอยู่นี่ค่ะเพราะฉะนั้นผู้ที่ตกรอบคือไม่เมเน
ไม่น่า
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเศร้านะคะ
โทษที
ไม่เป็นไรค่ะทำเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วเกมต่อไปนะคะ เราจะมาเจอกันกับด่าน 5 เลยไปกัน เราเดินทางมาถึงเกมที่ 5 แล้วยินดีกับทุกคนด้วยเก่งมากๆนะคะ แล้วเกมนี้นะคะ เรามีนี่ค่ะทุกคนดูพินนาต้านะคะ แล้วเกมนี้เนี่ยวิธีที่ต้องเล่นก็คือทุกคนจะต้องปิดตา ต้องตีนะคะ ให้โดนดอกทันตะวันดอกนี้ที่เขียนว่ากดติดตามนะคะ ตีให้โดนนะคะ ทั้งหมด 3 ครั้ง ใครตีโดนทั้งหมด 3 ครั้งก่อนคนนั้นรอดแล้วก็ชนะไปเลยนะคะ สู่ด่านต่อไป 1 2 3 ไป ตีให้โดน 3 ครั้งนะ ตีให้โดน 3 ครั้งทำได้หรือเปล่า โอ้ย โอ้ย ทำได้ไหม โอ้ย โอ้ยมันเก่งมากโอ้ย โอ้ย เวลากี่นาที นี่เราจับเวลาจริงนะคะของบอล 35.97 วู้
หุเล่เฮ้ย
พร้อมไหมคะพี่เพียว
เต็มร้อย
ขอเสียงดังๆให้ตัวเอง
เฮ้
1 2 3 ไป พี่เพียวรีพายมาแล้วจับดีๆมาแล้ว โอ้ย โอ้ยพี่โอ้ย โอ้ย ซามูไรมาก โอ้ย ขอซามูไรพี่เพียวโอ้ย ครบแล้วนะคะทั้งสามรอบเวลาทั้งหมดของพี่เพียวอยู่ที่ 44 วินาที 44 วินาทีนะคะ น่าเสียดายมากๆเลย แต่พี่เพียวก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ
ไม่เป็นไร ยังมีลุ้นที่จูนอาจจะนานกว่า
ใช่ เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ พร้อมไหมจูน
พร้อม
1 2 3 ไป
ต้องตรง
ไปไป ไป ไปไปไป ไปไปไป โอ้ ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไม่เห็นโดนเลยอ่ะ
โอ้ย สุดยอด ไป
ไหนวะ
ซ้ายซ้าย ขวา ซ้าย
โดนไปอีกรอบเดียวทำได้ต้องไปนิดนึง ทั้งหมดของจูนอยู่ที่1 นาที 9 วิ ไม่เป็นไรเพราะว่าจูนทุ่มเทมากที่สุดแล้วจูนเก่งมากๆแล้วนะคะทุกคนชื่นชมคอมเมนต์ให้กำลังใจจูนกันเยอะๆนะคะเก่งมากๆเอาชนะความกลัวอยู่จนเกือบด่านสุดท้ายเลยและผู้ชนะของเราที่ผ่านเข้ารอบตอนนี้คือพี่เพียวและบอลลี่ พร้อมหรือยังคะที่จะไปสู่ด่านสุดท้ายว่าใครคือตัวเต็ง number one ของ MMM ตัว
พร้อม
ไปกันเลย
เวลานี้มานานแล้ว
และแล้วเราก็มาถึงเกมสุดท้าย ใครจะเป็นผู้ชนะในเกมวันนี้นะคะเกมกติกาง่ายมากๆโดยที่เกมนะคะจะต้องต่อยมวยกันนะคะและเรามีลูกโป่งก่อนใครลูกโป่งแตกก่อนคนนั้นแพ้นะคะแล้วคนที่อยู่ต่อก็คือผู้ชนะไปเลย
โอ้ย
พร้อมนะคะทุกคน
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปกันเลย
ยังไม่ทำเลยนะแล้วแตกได้ยังไง
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเลยผู้ชนะคือมิสเตอร์บอย แล้ววันนี้นะคะตามที่เอวาได้สัญญาไว้นะคะพอจบเกมแล้วเอวาก็จะพาจูนไปเลเซอร์ขนที่กังนัมคลินิกนะคะแล้วก็ผู้สนับสนุนช่องคลิปวันนี้นั่นเองขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็รอดูนะคะว่าเอวาจะทำอะไรคลิปสูงๆที่ไหนต่อนะคะส่วนตอนนี้ขอตัวพาจูนไปเลเซอร์ขนกันนะ I love you big มากยินดีกับผู้ชนะด้วยและอย่าลืมกดติดตามช่องแม่แม่เนส SUNFLOWAVA แล้วทุกคนในทีมงานนะ และตามที่สัญญาไว้นะคะ เรามาถึงแล้วค่ะจูน พาจูนมาทำสวยวันนี้นะคะ ที่กังนัมคลินิกนะคะ มาเลเซอร์ขนตามที่สัญญาไว้นะคะ
ใช่
มาไหม
พร้อม
ที่กังนัมคลินิกเขามี Long Pulse NG ที่ช่วยกำจัดขนทำลายเซลล์ถึงรากขน หลังเลเซอร์ไปขนที่ขึ้นจะร่วงลง และขนที่เกิดใหม่จะเป็นเส้นขนที่อ่อนลงทำลายต้นเหตุของการเกิดเส้นขนโดยตรง เครื่องนำเข้าจากประเทศอิตาลีมูลค่า 2.5 ล้านบาท เป็นเครื่องเลเซอร์ขนโดยเฉพาะ และที่กังนัมทำโดยผู้เชี่ยวชาญ เครื่องเลเซอร์ที่นี่เขาได้มาตรฐานทุกเครื่อง เพราะเป็นเครื่องเลเซอร์ตัวดังมาตรฐานสากล และราคาที่กังนัมคลินิกเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย มากังนัมคลินิกครบจบทุกเรื่องทั้งคุณภาพและราคา แล้วที่สำคัญบริการของกังนัมคลินิกเขาดูแลเราอย่างดีเวลาเข้ารับบริการ แต่หากไม่อยากมีเซลล์มาคอยแนะนำใช้คาถานางฟ้าขอเวลาพิเศษได้เลย ถ้านึกถึงขนก็ต้องเป็นกังนัมคลินิก เพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตื่นเต้นแล้ว โอ้ ไม่มีเลย
โอ้จูน
นี่
ไม่เจ็บด้วยใช่ไหมไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่เจ็บเลยไม่เลย
ทุกคนตอนนี้คือแบบโอ้เขาทาครีมให้ด้วยนะคะเพื่อให้ผิวชุ่มชื้นไม่ระคายเคืองห่ลังเลเซอร์เสร็จอุ้ยจูนลื่นมากเลยอะดูจูนดิทุกคนจูน
ใช่ ใช ใช่ ขาขาวขึ้นเลย
ผิวใสมา
ใช่
ก
ขาวขึ้นเลยแล้วไม่มีอะไรเลยลื่นเลยไม่มีตอไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น
แล้วมันลื่นมาก ใช่ ดีใจมากนะคะวันนี้ก็ mission สำเร็จจูน happy
ขอบคุณนะคะที่แนะนำสิ่งดีๆขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีค่ะจู น และสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากมาทำสวยแบบจูนเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองแบบนี้นะคะ เพียงแค่ add ไลน์ @กังนัมคลินิกนะคะ จะได้รับการเลเซอร์รักแร้ฟรี1 ครั้งนะคะ
อู้
ในมูลค่า 699 บาท
ถูกมาก
บอกเลยเพียงแค่ add ไลน์ได้ทำฟรีไม่เสียเงินอะไรเลย
อุ้ยดีอ่ะ
และสบายใจด้วยนะคะ แล้วก็ได้ความสวยกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ add ไลน์กันเยอะๆนะคะ
อันนี้ดี
ทุกคนอันนี้คุ้มของฟรีมีในโลก ช่วง เอวาแชร์ทอม การที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาที่มีเวลาอย่างจำกัด จะทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมาก จงมีชีวิตธรรมดาที่มีความสุข I love you big much แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ